สาม
สวัสดีจ้า มื้อนี้สาว
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้สาวพิจิตรกับน้องแพทจะพากันไปเก็บกระเทียมเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ
วันนี้ล่อผู้ชายมาป่า
ล่อผู้ชายมาป่า
เอา มื้อนี้มีบอดี้การ์ดเนาะ สาวพิจิตร เรามีบอดี้การ์ดวันนี้
ค่ะ ก็มีโอลิเวอร์ แล้วก็น้องแพท สาวพิจิตรจิมาเก็บไอ้ยอดกระเทียมกับน้องแพท แล้วก็จะเอาไปเฮ็ดไอ้เกี๊ยวซ่า เบิ่งว่ามันจะเป็นเกี๊ยวซ่า หรือจะเป็นเกี๊ยวอีหยังอะค่ะ
เป็นเกี๊ยว
พี่น้องค่ะ ไปไป ไปนำกันจ้า
ลุยเนาะ พ่อแม่
ไปนำกันจ้า
แพทเนี่ยต้องระวังให้มาก เพราะว่าแพทเป็นภูมิแพ้อยู่
นี่ค่ะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวเขาจะงัดเอาเนาะ เดี๋ยวงัดเอา โอ๊ย โอ๊ย ให้นั่งสนัดสนัดสนีก่อนเด้อ นี่ทุกคน เดี๋ยวเขาจะอ่อนๆมัน นี่สาวพิจิตรก็จะงัดเอาอ่อนๆมัน โอ้ เห็นบ่ กำลังอ่อนเลยพี่น้องจ๋า เอาไปล้างเอา นี่ค่ะ นี่ เห็นบ่ นี่ได้อจ้ะ นี่เห็นบ่คะ กะอ่อนๆจังซี่คือจิแซ่บอยู่ นี่ค่ะ นี่ นี่เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ กำลังขึ้น กำลังขึ้น กำลังงาม กำลังได้งัดเอา นี่เห็นบ่ นี่ค่ะ ก็ตัดเอาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ สวยงาม นี่หน่ออ่อนมัน เดี๋ยวเราไปลอกเอาเนาะ นี่จ้ะ นี่เด้อพี่น้องจ้ะ จ้ะ กินมันกะยังบ่ทันได้กระจุยทอกับไอ้นั่นนี่ กำลังออก กำลังอันนั้น กำลังอ่อน นี่ค่ะ กำลังออก กำลังออก พี่น้องจ้ะ นี่เด้อค่ะ ไป เข้าไปทั้งพุ่นอีก นี่ เดี๋ยว นี่ค่ะ กำลังอ่อนเลยค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวเอามาเก็บกลุ่มนี้ ในกลุ่มนี้ก็จบเรียบร้อยนะ หลายอยู่ กะ นี่เด้อจ้ะ กำลังอ่อนพี่น้องจ้ะ กำลังอ่อนๆ นี่เห็นบ่ นี่เด้อจ้ะ กำลังอ่อน กำลังอ่อนเลยพี่น้อง เอามาเก็บกันเนาะ นี่จ้ะ นี่ค่ะทุกคนค่ะ เฮาก็จะงัดมันเลยเนาะ งัดนี่ มีแต่อ่อนๆ อย่าว่าสาวพิจิตรเด้อค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่ามันบ่สูญเด้อค่ะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาอีก มันหลายอยู่เด้อค่ะ ก็มันบ่สูญพันธุ์เด้อจ้ะ เฮาก็เอาไปพอกิน เฮาบ่เอาไปหลายดอกพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ สาวพิจิตรกะเป้าหมายก็จะเอาไปเฮ็ดอันนั้น เฮ็ดไอ้เกี๊ยวซ่ากับไอ้กุ้ยช่ายเด้อค่ะ ขนมกุ้ยช่าย นี่เห็นบ่ นี่เด้อจ้ะ ก็สิค่อยๆเก็บเอาเนาะพี่น้องนะ โอ้ เก็บง่าย เก็บได้ เอาไปล้างเอา นี่ค่ะ นี่เห็นบ่ ก็เยอะพอสมควรนี่จ้ะ หลายพอสมควรนี่จ้ะ เอามันเทื่อละกอละกอนี่แหละ เห็นบ่คะ เห็นไหมคะ นี่ อ่อนๆ อ่อนๆ ค่ะ อ่อนๆ นะคะ ก็กำลังเก็บเลยนะคะ ป่านี่ มันกำลังขึ้น มันกำลังแตกอยู่นี่ค่ะ นี่นะคะ บ่ สาวพิจิตรก็จะค่อยๆ เอาจังซี่แหละค่ะ ถ้ามันแตกมันก็จะเต็มเขียวไปหมดเลยเด้อทุกคนจ้า นี่ค่ะ เก็บง่าย อันนี้เก็บง่าย ค่อยๆเก็บเอา นี่ค่ะ ค่อยๆเก็บเอาทุกคน มาย่างกับไอ้สูดลมสูดอากาศนำเนาะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ก็มาเดินสูดอากาศด้วย อยู่เมืองนอกนี่กะ ถ้าเฮาหาฮู้จักเก็บผักมันช่วงนี้ อากาศมันไอ้นั่น อากาศมันเริ่มเป็นหน้าร้อนแล้วเด้อค่ะ ผักผลไม้อีหยังก็จะเริ่มแตกเลยเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ มันเป็นผักธรรมชาติ ขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกนี่ละ นี่ค่ะ ถ้าคนกินได้หรือบ่แพ้อีหยังกะ เอาไปดองเด้อพี่น้องเอ้ย เอาไปดอง ไปดองเนี่ย แซ่บ เอาไปใส่ผัดไทยก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ เอาไปแทน โอ้ย เอาไปใบกระเทียมเด้อจ้ะ นี่ เก็บแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยว นี่ค่ะ นี่เด้อพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็มากับไอ้น้องแพทกับโอลิเวอร์ กะคบค้าสมาคมกันมาหลายปีละ กะลางเทื่อก็มีเวลาก็ไปหากันค่ะ พอมีเวลากะต่างคนก็ต่างเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ ได้หลายอยู่เด้อจิ กำลังออกเลย กำลังออก กำลังแตก นี่ค่ะ มีดก็คมคม กำลังแตกเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ กำลังแตกเลย กำลังอ่อนเลยนะคะ ตัวนี้ พอมันเริ่มแตกจังซี่ กลิ่นมันบ่ค่อยแฮงเท่าใดค่ะทุกคน กลิ่นไม่ค่อยแรงนะคะ กลิ่นไม่ค่อยแรง นี่จ้ะ กะเดี๋ยวจะขุดเอานี่ เห็นบ่ทุกคนค่ะ เห็นบ่ อาจบ่เห็นนั่นบ่ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่ อ่อนๆ ทุกคน เห็นไหมคะ อ่อนๆ เลย นี่จ้ะ ก็จะขุดเอา นี่เด้อจ้ะ เห็นไหมคะ ขุดเอาเลย นี่เห็นบ่ ก็เดี๋ยวตัดเอาก่อน ฟังคุณก่อน นี่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> มีดงามบ่ทุกคน สวยไหมคะ สวยไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาทางนี้ นี่เห็นบ่ งามไหม งามไหม โอ้ย ขาวอองตองด้วย เห็นบ่ ขาวอองตอง เห็นไหมคะ นี่ นี่นะคะ ขาวอองตอง ขาวอองตอง อันนี้ค่ะ ก็จะเอาไปใส่ผัดไทยก็ได้เด้อทุกคนค่ะ นี่นะคะ นี่ ใส่ผัดไทยก็ได้ สวยหรูอลังการพี่น้องเอ้ย เบิ่ง บ่ต้องไปไกล บ่ต้องเหยียบ เบิ่ง มันสิเหยียบมันเละทุกคนค่ะ นี่ค่ะ บ่ต้องเหยียบมันเละ นี่ เก็บไอ้อ่อนๆ นี่ค่ะทุกคน โอ้ เดี๋ยว นี่ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> สองคนผัวเมียเว้ากันคุณพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ อากาศก็ดีดี อากาศดีได้จ้ะ อากาศดีมากเลย นี่เห็นบ่ ก็แค่สองสามกอนี่ก็จะพอแล้วทุกคน นี่ค่ะ แค่สองสามกอก็จะพอแล้ว เห็นไหม เยอะแล้วเห็นไหมคะ ทุกคนค่ะ เห็นบ่ กะนี่ แล้วก็สะอาดสะอ้านเนาะทุกคน นี่ค่ะ สะอาดสะอ้าน ป่านี้ไม่มีหมากวนนะจ้าทุกคนค่ะ เสียงตัดพุ้นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอ๊ะ นี่อะไร โอ้ หิน <laughs> ทุกคน เห็นบ่ งามบ่ อ่อนอวยสวยทุกคน นี่ นี่ค่ะ แล้วกลิ่นบ่แฮง กลิ่นบ่แฮงเท่าตอนมันออกใบ โอ้โห งามมากเลย เดี๋ยวก็จะไปลอกมัน นี่ค่ะ เก็บแล้วก็เพลินเด้อค่ะทุกคน นี่นะคะ ปานว่าไปเก็บเอา ปานว่าปลูกไว้เองเด้อจ้ะ งามงามพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ งามมากเลยนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็แตก แตกก็เขียวไปหมดป่า แตกแล้วก็เขียวไปหมดป่า กำลังอ่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นปะ เยอะนะคะ โอ้ งาม นี่ค่ะ มันก็จะขึ้นใหม่อีกเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ปีหน้า ปีหน้ามันก็จะขึ้นใหม่อีกนะคะ นี่สาวพิจิตรคิดว่าน่าจะพอละ นี่ค่ะ พอแล้วเนาะพี่น้องจ๋า สาวพิจิตรบ่เอาละ พอละ ก็ นี่เด้อจ้ะ อันนี้กะ นี่เห็นไหมคะ เยอะมากเลย ส่ำนี้ก็พอกินแล้วค่ะทุกคน นี่สาวพิจิตรพอแล้ว บ่เอาไปหลายเด้อจ้ะ นี่นะคะ ได้พอกินพอดี นี่ค่ะ ก็จะเฮ็ดไอ้กุ้ยช่าย แล้วก็จะเฮ็ดเอาไปเฮ็ดใส่โกซ่า ไปเฮ็ดใส่เกี๊ยวซ่าเด้อจ้ะ นี่เด้อพี่น้องจ๋า ค่ะทุกคนค่ะ ก็ได้แล้วเนาะ เฮาก็บ่เอาหลาย เอาพอได้กิน นี่ค่ะ ได้พอได้กิน แต่มันก็หลายหลายมา ถ้าเฮาจะเอามันขับรถมาย่างป่าย่างดง เฮามาย่างป่าค่ะพี่น้องค่ะ เฮามาย่างป่านำ มารับอากาศดีๆ แล้วเฮาก็เก็บไปเฮ็ดอาหารเฮานำเด้อจ้ะ นี่นะคะ สาวพิจิตรก็ได้ส่ำนี้เอาละ จะพาไปเฮ็ดเกี๊ยวซ่าเด้อพี่น้องจ๋า ไป นี่ค่ะ อันนี้ก็จะไปเฮ็ดเกี๊ยวซ่า นี่ค่ะ เก็บไปกับเพิ่น เดี๋ยวสาวพิจิตรจิลอกไปเลยเด้อจ้ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวสาวพิจิตรจิลอกไปเลยเทื่อเดียว มันจะได้ไอ้เอี่ยมไปเลยเนาะ เดี๋ยวสาวพิจิตรจะเอามาลอกก่อนเด้อ ลอกเทื่อเดียวไปเลยพี่น้องจ้ะ นี่นะคะ เดี๋ยวสาวพิจิตรจะลอกคราบมันไปเลย เดี๋ยวเอาวางนี่ก่อน มันสะอาดอยู่ค่ะ ทุกคนค่ะ มันสะอาดอยู่นะคะ มันที่ทางดินมันก็สะอาดอยู่ นี่จ้ะ เดี๋ยวสาวพิจิตรจะลอกเอาไปเลย ลอกไปเทื่อเดียว <laughs> จับกะย่านมันเจียนั่น นี่ค่ะ ลอกไปทีเดียวเลย เดี๋ยวเราไปล้างแล้วก็ไปลอก ลอกแล้วก็เอาไปล้างเทื่อเดียว นี่ เอาอ่อนๆ มัน นี่จ้ะ สาวพิจิตรลอกไปเลยนะคะพี่น้อง นี่ ล้างแล้วเราก็ไปล้าง เรียงก่อน นี่ เห็นไหม นี่จ้ะ นี่เด้อค่ะทุกคน นี่สาวพิจิตรก็ลอกไปเลย นี่เห็นไหมคะ แล้วค่ะทุกคน ลอกให้มันหมดแล้วก็เฮาจะได้บ่ต้องไปลอกอีก นี่ค่ะ อันนี้บ่ได้เก็บแบบไอ้คุณนายเด้อจ้ะ เพราะว่าเอาไป <laughs> แล้วมันกินบ่หมดทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ เอาไปแล้วมันกินบ่หมดทุกคน เอาไปแล้วมันกินบ่หมด แล้วก็เอาไปพอกิน นี่ค่ะ ก็ที่เราเอาไว้ผัดไทยก็ได้เด้อค่ะทุกคน เอาไปผัดไทยก็ได้นะคะ ผัดไทยก็ได้ ทำอะไรกินก็ได้ แต่สาวพิจิตรก็เป้าหมายจะไปทำขนมไอ้เกี๊ยวซ่านะคะ จิ้มน้ำพริกก็ได้เด้อพี่น้องจ๋า จิ้มน้ำพริกลวกกินกับน้ำพริกอร่อยนะคะ นี่ หวานแซ่บ ถ้าคนบ่แพ้เด้อ แต่สาวพิจิตรคือบ่เหม็นมื้อเนี่ย ถ้าบ่เหม็นแสดงว่าน่าจะกินได้ <laughs> น่าจะกินได้ทุกคนค่ะ น่าจะกินได้ น่าจะกินได้นะคะ นี่ ไอ้กำลังออกกำลังงาม อากาศกะฝนบ่ตก นี่อากาศเป็นใจอยู่เด้อจ้ะ อากาศเป็นใจอยู่ เห็นไหมคะ อากาศเป็นใจ นี่นะ อากาศเป็นใจนะคะ เห็นไหมคะ <laughs> อากาศเป็นใจ ถ้าไม่พอเดี๋ยวเราก็เอาอีกหน่อย น่าจะพอ ก็เก็บอีกหน่อยนึง เดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงค่ะ เพื่อเอาไปลวกกิน นึกอยากกิน ถ้าเอาไปแล้วมันบ่พอ เฮาก็สิเสียดายอีกละ มาก็บ่มีเวลามา มาอีกเทื่อนึงมันก็สิยาวละ นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บแล้วเราก็ลอกขามันออก <laughs> ค่ะทุกคนค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่คือธรรมชาติ หากินได้รอบตัวเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหม เห็นบ่ นี่ ธรรมชาติหากินได้รอบตัว สะอาดสะอ้านนะคะ แล้วเขาก็ไม่หวง มันเป็นของป่าธรรมชาติ เก็บเยอะก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมันก็ขึ้นอีก แต่ว่าเป้าหมายคือเราจะเอาไปทำอะไรเท่านั้นเอง ดอกมันก็อร่อยนะคะ ถ้าดอกมันออกนี่ขาวไปหมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อ นี่จ้ะ นี่นะคะ มื้อนี้ไอ้เก็บกำลังงาม พี่น้องเอ้ย กำลังสวย นี่ กำลังสวยๆ นะคะ วันนี้เราไม่เก็บทิ้งเก็บขว้าง บ่เอาไปทิ้งไปขว้างจักเทื่อเด้อพี่น้องเอ๋ย จะเอาไปกินกันทุกรอบเด้อจ้า นี่นะคะ ใส่ผัดไทยก็อร่อยนะคะ ลวกจิ้มแจ่วก็อร่อยนะคะ นี่หวานนะคะ นี่ค่ะ นี่ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อย เรียบร้อย คนขาก็เรียบร้อยนะคะ นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหนึ่งกำมือเลยนะคะ หนึ่งกำมือใหญ่ๆ นี่เด้อจ้ะ สาวพิจิตรกะ นี่อีกน้อยหนึ่ง นี่อีกน้อยหนึ่ง นี่ เดี๋ยวจะเก็บอีกสักกำมือหนึ่งเบิ่งแล้วคือจิบ่อันนั้น เดี๋ยวจะเอาไปลวกมันก็จะยุบเด้อจ้ะ นี่ค่ะ ก็สาวพิจิตรกะเอาอีกกำมือหนึ่ง สาวพิจิตร ไอ้คลิปนี้ก็บอกว่า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อจ้ะพี่น้องค่ะ กับกระเทียมป่างามๆ นี่ กระเทียมป่างามๆ เด้อพี่น้องเอ้ย แล้วก็จะเอาไปเฮ็ดแนวกินให้เบิ่งเด้อจ้ะ นี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวพิจิตรแหน่เด้อจ้ะ ลอกแล้วก็งามอยู่ นี่ค่ะ มื้อนี้ก็บ๊ายบายเด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ บ๊ายบาย อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า